ต๊อด ปิติ เผยสาเหตุที่แต่งงานกับนุ่น วรนุช มาหลายปีแต่ยังไม่มีบุตร เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่แต่งงานกันมานานหลายปีเลย สำหรับนุ่น วรนุช และสามีทายาทดังเครือข่ายสิงห์ อย่าง ต๊อด ปิติ ทำเอาแฟนๆสงสัยว่าทั้งคู่นั้นไม่อยากมีบุตรบ้างหรือ ทั้งที่แต่งงานกันมาหลายปีแล้ว แม้ทั้งคู่จะแต่งงานกันมาหลายปีแล้ว แต่ก็มีภาพสวีทหวานๆให้เราได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ต้องบอกเลยว่าคู่นี้น่ารักจริงๆ แถมใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย และพากันเดินสายไปทำบุญไม่ขาดเลย เรียกว่าเป็นคู่รักสายบุญด้วย และก่อนหน้านี้นั้น คุณต๊อด ปิติสามีของดาราสาวก็ได้ออกมาเผยถึงกรณีดังกล่าว โดยเจ้าตัวได้เผยว่าที่ยังไม่มีบุตรกับนุ่น เพราะตนยังไม่พร้อม และนุ่นเองก็ติดถ่ายละครตลอด เราทั้งสองแข็งแรง หากอะไรอะไรลงตัวก็พร้อมที่จะมีบุตรแน่นอน เพราะจะได้ดูแลบุตรได้อย่างเต็มที่ และเขาจะได้เติบโตมาอย่างมีคุณภาพ